ช้าจังเลยนะ เอานี่ไปทิ้งให้ด้วย ฉันเอาเอกสารสำคัญทิ้งไปขยะด้วย คุณช่วยดูหน่อยสิ
แต่ป้าขว้างไปแล้วนะเจ้า
พูดอะไรเยอะแยะเนี่ย คอยดูนะ ฉันจะคอมเพลนแก
อุ๊ย สมาร์ทเจ้า
เอาว่าเป็นอย่างครับป้าค่อยๆเดินนะครับ
เจ้า สุมาเตอเจ้ากับข้าวมาแล้วเจ้า
ช้าจังเลยนะ วางไว้แล้วรีบไปซะ อ๋อเดี๋ยวก่อน เอานี่ไปทิ้งให้ด้วย
ฮัลโหลเจ้า
เออ เมื่อกี้ฉันไม่ทันสังเกตอ่ะ ฉันเอาเอกสารสำคัญทิ้งไปขยะด้วย คุณช่วยดูหน่อยสิ
อ๋อ แต่ป้าขว้างไปแล้วนะเจ้า
นี่ ช่วยหาแป๊บนึงมันเสียเวลาเธอมากแล้วไง
เจ้า เจ้า ฮัลโหลเจ้า ป้าเจอบิลแล้วนะเจ้า
ตอนนี้ฉันยังไม่ว่างอ่ะ คุณเอาขึ้นมาให้หน่อยสิ
แต่ป้าฟังไปเยอะกันนะเจ้า งานป้านักขนาดเลย
พูดอะไรเยอะแยะเนี่ย คอยดูนะ ฉันจะคอมเพลนแก
อันก็ได้เจ้า เดี๋ยวป้าเอาไปฮื้อนะเจ้า
ป้า ผมขอพอกำอันนี้บินอย่างครับนี่ เดี๋ยวป้ารอผมกำนะครับ
เจ้า
ฮัลโหลเชอ ลงมาหาผมข้างล่างนี่กำ ผมมีเรื่องสำคัญ ที่จะให้คุณไปทำ
ท่านประธานเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมจะให้ป้าไปช่วยผมขนของกัน คุณช่วยไปส่งออเดอร์แทนป้าเขาหน่อย
อะไรนะคะ ส่งออเดอร์
ทำไม คุณยุ่งขนาดนั้นเลยกะ
อ๋อ เปล่าเปล่าค่ะ ได้ค่ะ
ป้าผมขอกล่องเลยครับ เดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้บิลคุณมันนะ
ใช่ค่ะ
เอามือถือนี้ไปตัว เวลาลูก้าสั่งออเดอร์คุณจะได้หู้ แล้วส่งออเดอร์ให้ตรงเวลาด้วยนะให้ถึงมือลูก้าตัว ถ้าโดนร้องเรียนมาผมจะหักเงินเดือนคุณ
ค่ะ
อ้ายเจ้า ตะกี้จะฮื้อป้าจ่วยแย่อย่างเจ้า
เข้าไปต้องแย่อย่างสักอย่างป้า ไปนั่งรอตรงไหนครับ
ท่านประธานคะสองออเดอร์ครบแล้วค่ะ
เป็นได้ห้อง คุณรู้สึกว่าได้
ไปมาหลายซอกหลายซอยเลยค่ะ เดินจนขาลากหมดแล้วค่ะไอ้พวกนั้นก็เล่นอยู่นั่นแหละ ท่านประธานคะ ท่านประธานมีธุระไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ผมไม่ได้มีธุระอย่างหรอก แต่ผมอะรู้สึกว่าป้ามันเป็นคนดี เลยป้าเป็นมานั่งคุยกันนี่ คุณหู้ยัง การทำสิ่งที่ไปอยู่ในขอบเขตของงานน่ะทำงานอิดมาวันค่ำมันเป็นจะไดสิ่งที่คุณทำผิดอะทำไมต้องให้คนอื่นรับผิดชอบแทนคุณตัวเองคุณจำไว้นะ ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ต่างก็พึ่งพาตัวเองกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณเหมือนมีสิทธิ์อย่างไปล้ำเส้นกับคนอื่น สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการให้เกียรติและเคารพคนอื่น คุณจำไว้
ท่านประธานคะ ฉันสำนึกผิดไปแล้วค่ะ
กรรมนี่อะคุณสมควรจะอู้กับป้าเขามากกว่า
ขอโทษค่ะ
บ่เป็นอย่างเจ้า
พอละพอละ ทุกคนกลับไปทำงานเถอะ
ค่ะท่านประธาน